ดาราปกป้องสถาบันเขาก็ไม่ได้ให้ยกเลิกสถาบันนะฮะเอาพูดง่ายๆอ่ะคนที่เคยเป็นพวกกปปสอ่ะตอนนี้หายไปเยอะก็กลับใจไปเยอะแล้วเขาก็บอกเลยว่าเขาไม่มีจะแดกต้องระวังเพราะว่าดาราเนี่ยในสังคมไทยเนี่ยมันอาศัยอยู่ได้ก็เด็กวัยรุ่นอยู่ได้เพราะ เอฟ ซี แฟนคลับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นหมดทำอะไรเนี่ยต้องคิดให้ดีเมืองไทยก็แสดงจุดยืนได้แต่มันจะมีผลกระทบต่อเมื่อมันมีผู้จัดบางคนเป็นอีกฝ่ายหนึ่งปกติค่ะเราอยู่ในโลกของประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างกันอนุรักษ์นิยมมันแล้วแต่หากเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติก็บอกแล้วก็สมัยก่อนกลุ่มกปปสอ่ะแรงกว่านี้อีกอันนี้พี่เต๋าก็ไม่ได้อยู่ตรงไหนนะคะอยู่ตรงกลางมันมีมาทุกยุคทุกสมัยมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่คิดเห็นไม่เหมือนกับอีกกลุ่มกปปสมันเป็นเรื่องปกติมีผลเพราะว่าถ้าผู้จัดคนมันก็จะอย่างนี้กัน